ไปดิ
พี่เสือไหวเปล่า
มาเลยครับ
Let's go
ไหวเปล่าคืออะไรวะ
ไหวเปล่าที่เนี่ยกูนั่งอยู่มึง
ไหวเปล่า
เหี้ยอะไรวะ
ไหวมึงไหวไหมมึงไหวไหมเฮีย
ไหวเปล่า
เฮ้ยมันจับกู
Yo yo bro bro
กูถีบไปเลย
อย่า เออไอ้กูทำไมมันออกกูจุกมันต่อยกูโอ้จุก
ไปเลยแดน อีคือโซไอเสือไปกูลากมึงเข้าแม่งเลย
กูนอนกูนั่งกับบ้านเขาเลยเฮ้ยเอ้ย
กูลากไอเสือไอ้เหี้ย กูแบบไอเสือ
มึงเห็นว่ามันต่อยท้องกูไอ้เหี้ย
จับบอลอยู่อย่างนั้นเหรอ ลากไอเสือเข้าแม่งเลย
มันต่อยท้องก
กูจับบอลเลยไอ้บูลากกูเข้า
ู
เหี้ย
เอามันส่งมาส่งมา
เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยบอลโลกบอลโลกยูโรไป
โอ้ย
เฮ้ยกูลากเลย
เหี้ยโลหน่อยเหี้ยเสือกูล่วงไอ้เอา
กองหน้า ไป
ตึง เฮ้ย
กูเตะตัดสันดาน
ไอ้เตะกู มึงเตะกู
ตาไม่ได้บอลตาไม่ได้บอล
ไอ้เหี้ยไอ้หำหมา
ไหน
ไอ้นั่นว่าไงเหี้ยแม่เย็ดเอ้ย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 มึง
โอ้ยโดนต่อยล่วง
มึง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 
ไอ้วัวไอ้วัว เฮ้ย
อย่ามันจับบอล
กูออกไม่ได้กูเอาบอลออกมาเอาไอ้กู
ไอ้ผู้โยนไปก่อน
ไอ้เหี้ยเบี้ยว
ไปอยู่ ไปอยู่ เออ ไอ้เหี้ยคิงของตาย
ไอ้เสือกอดกูไอ้เสือกอดกู
ไปกู ไปกูกู
เฮ้ย
เอ้
ไป
หลุดแล้วหลุด
ยไปเลย
แล้ว
แล้ว
ไปเลย
ไอ้ลูกเดียวเดียวลูกเดียว
กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไอ้
ไปเลย
เอาเฮ้ย
กูยอมไอ้เหี้ย กูยอมไปไหนเนี่ยโอ้เช มึงอย่าเดากูอย่าเดากูไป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 กู
ผู้นี่กูไอ้ผู้
ไอ้เหี้ยมึงอย่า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 มึงอย่ากูยกกูได้หัวแก้ว
เอาสวยสวยสวย เรากูกันให้กูกันให้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คุยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ตามไม่ได้บอลตามไม่ได้บอล
ไปเลย ไอ้
ขี่แม่งไง
ไอ้กลัวได้แล้วกลัวแล้วอ๋อกูอยู่นะ
กูต่อย
เฮ้ย
อ๋อเอา
เฮ้ย
กูที่ไอ้ผู้
เอา เอา เอา
นี่ลูกเตะดัตตด้านเอาเหี้ย
เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยเราหัวแตกไอ้เหี้ยไอ้เราหัวแตก
เจอกูซัตต้าเจอกูซัตต้าเออ
โอ้ยกู
โอ้
กูต่อยกู
เจอหมัดเมาเจอหมัดเมา
ไอ้เหี้ยเออมึงเมา
หมัดเมาไอ้เหี้ยหมัดเมา
เออถีบแม่งเลย
หมัด ต่อยไม่หมดอ่ะต่อยไม่หมดอ่ะกูไม่สน
ถีบแม่งกูถีบใครบอกเอ้ยไปกูไป
เออมันจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย
เอ้ย
กูโยนไป
เอ้ย
ลูก
แล้วกูโยนไปแล้ว
ไอ้กู
ไอ้แดงด้วย
กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมา
เอ๊
ทีมเวิร์ค
กลัวแล้ว
3-0มาเลยฟัง
ไอ้แค่ทำไมลูกนี้มันยากจังวะไอ้เหี้ย
ทีมเวิร์ค
ลูกนี้ลูกเป็นชั่วโมงอะไรเหี้ยลูกเป็น
ยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยถีบแม่ง
ต่อ
10 วิ
ไปกู
ไปไปนิดเดียว
ยูโร let's
ไป
นิดเดียว
ไปโลไป
go
นิดเดียว
ไปโยนไป เอ้ยไปแตะ
เออ
แตะ
easy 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 ไอ้สัส easy สัส
เหี้ย เหี้ย
คุยอะไรเอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนลมที่ดูท่ากูซะก่อน
กูหายไปไหน
ปล่อยล่วง โยนมันไป
ต่อยมันต่อยมันไม่จับต่อยกันเลย
มึงได้กูมึงได้กูมึงได้กู อย่าอย่า อย่า
ไม่เหลือคนเดียวมันมีคนเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตัดเองแม่งเลยสัตว์
คุยแล้วเนี่ย ปืนอุ้ยอุ้ยผมยิงอะไรออกมาได้ด้วยอ่ะเอ้ยน้ำแข็งอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไอ้มึงอย่าตีกูมึงจะแม่งอย่าโอ้ยไอ้กูโดนอะไรเนี่ยเอา
แล้วกลับตามสนอง
shit เอา
มีทีมมันมีทีมแล้วมันมีทีมแล้ว
กูปาระเบิดให้เพื่อน
อย่า อย่าอย่าเมโรอย่าเมโร
เอาระเบิดกูไปแดก
อย่าเมโร
โดโดกนั้นเลย
อย่าเมโร อย่าเมโร อย่าเมโร
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกู
ระเบิดกระเด็นเลยเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยกูเนี่ยตอนกูเกือบตาย
เพื่อน
เอา เอา เอา
เฮ้ย
นี่
สวน
สวย
หลับ
มารอ
สวย
ไอ้กู
มึงก็ไปอีกตัว
ไอ้เหี้ยกู
ตีกระเด็นเลยสัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้
เกระเด็นเลย
เหี้ยกูไปโอ้ตัวเหี้ยอะไรวะสัตว์
พยายามจะก๊อป เฮ้ยอันนี้แรงแล้วอันนี้แรงแล้ว
มานี่ มึงมานี่
ตกได้
ไอ้เหี้ยหาอะไรจับหาอะไรจับ
มึงมานี่
หาอะไรจับ
เอ้ยเอ้ยไอ้กูจับมึงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโลกูเลยไอ้เหี้ยโล
ไปกู
พาไปไอ้เหี้ยโลแม่
ไปกู
เฮ้ยหนึ่ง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 
จอกไวแต่พวกมึงอ่ะ
โอ้โห ยูโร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  help me help me help โอ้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 
ไอ้แดด
โอ้ ไปกู โอ้
โอ้ยอย่าโอ้ยเฮียกูดึง
โอ้ย
ปล่อยไปโอ้ยโดนเตะไอ้สัตว์
ไอ้โดดถีบแม่ง
ไอ้แดดตัวเดียว
เล่นเลยกูคนเดียว
ไปจ้า
โอ้เฮีย โอ้เฮียโอ้เฮียโอ้เฮีย โอ้เฮียโดนช็อตไปดิสัตว์ใครก็ไม่รู้ไอ้เฮียใครก็ไม่รู้กูอ๋อ
ไปต่อ ไปเออ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้หยุดอย่ากระแทกกูอ๋ออ๋อ
ใส่นัวใส่นัวหมด
อ๋อ อ๋อกูดึงปากใครเนี่ย ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
แล้วสิวด้วย
ไปต่อ
เสือมาเร็วมาเร็วมากอดกันกอดกันกอดกันอย่าตีกูนะ
ตอนนี้หมดไอ้เหี้ย
โอ้ยกอดทางนี้กันเป็นขี้เลยเนาะ
โอ้โห
เอา
โอ้ยแล้วไอ้เหี้ย
ไอเสือไม่ว่าไง
เออ อุ้ยอ้าวเหลือใครเนี่ยเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย แล้วกูไล่เลยนะกู
ไอ้เหี้ยเมกาคิวเวอร์
เอ้ย
เจ็ดแม่เฮ้ย
เอ้ยเออเอาละอ๋อ
ตีเด็ดนั่นเป็นของกู ตีเด็ดนั่นเป็นของกู
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ ตรงไหนเนี่ย
ไอ้ภูเก๊กด้วยสัตว์ดึงหน้าด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ดึงหน้าด้วยสัส
ดึงหน้าเลย
ดึงหน้าด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงเข้าไปเนี่ยโอ้ยไอ้เสือต่อยกู
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แฮตทริก
ไอ้
เฮ้ยแล้วประตูทำไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ซอสเซดอะ
เดี๋ยว
ไอ้ภูตัว
มึงจะรู้แล้วกูทำเหี้ยอะไรกูกิ้งมา
กิ้งมาอย่างเท่เลยสัส
ไอ้โก้ไอ้เหี้ย มาแบนมาแบน
เยี่ยมกิ้งอย่างเท่เลย
เดี๋ยวเกมเลย
ตอนนี้แหละ
ช็อตนี้ยิง
อย่าโอ้
แล้วมาเลยอ่ะ
ยอย่า ให้ต่อยกูไอ้เหี้ยร่วมทีมไป
ไอ้เหี้ย เหี้ยกับไอ้เอาส่งไปไหนเราไอ้
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
อ้า
ส่งมาไอ้เหี้ย
ว
นี่แหละไอ้สัตว์
เอากูยืนอยู่ดีๆเฮ้ยเฮ้ย
ว่ากู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เสือสแต็กระเบิดก่อนสแต็กระเบิดก่อน
โอเคโอเคสามอันไปสามอัน
ไม่เยอะๆเลยเยอะๆเลยแล้วไปพร้อมกันอ่ะ ไอ้มึงก็ปล่อยดิ
Let's go
ออกกูออกไปเอากูออกไป เออ มึงแม่เย็ดดิตายห่าแล้วมึง
โยนระเบิดทิ้งแม่งเลย
ตายแล้ว
โยนระเบิดน้ำไปดิไอ้แม่
โอ้ย
ไปเลยใส่ไปใส่ไป
โอ้ย
กูว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้วะแต่กูไม่รู้กูเกาะตูดมึงอะไอ้เหี้ย มาดิ เอ้ยเอ้ยกูได้
กูบอกไอ้เหี้ย
เอ้ยมาดิ I am back motherfucker อย่าไอ้
เฮ้ยมันเลื่อนกล้วยกูมันเลื่อนกล้วยกู
เดี๋ยวทำไมพูดดูเฮียเลยสัตว์
มันเล่นด้วยกู
ลื่นกล้วยกู
พีจีไว้เนี่ย
อะไรวะโคตรกากเลยพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยต่อยเพื่อนไม่นับไอ้สัตว์ไม่ต่อยเพื่อนไอ้สัตว์ มาถึงปุ๊บกูลุมก่อนเลยไอ้น้องอ้วนไอ้เหี้ย
ไม่ไปถ่ายกูเลยด้วย
กูไปอื่นได้ทัด
จะแปะ
โอ้โห
โอ้ย
<laughs>